พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม 2559 ในวันนี้ จะพูดในหัวข้อว่าโปรดฟังอีกครั้ง หมายเหตุตอแหลแลน แลนแปลว่าประเทศ ตอแหลก็คือโกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อนสับปรับ อยู่ในคำว่าตอแหลทั้งหมด เพื่อจะบอก กับพี่น้องว่า ในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบตอแหลนั้น คือการสร้างเรื่องพล็อตเรื่องใส่ร้ายทำลายกัน อย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อวานนี้ครับ ผู้ต้องหา ซึ่งถูกเอาตัวมาไว้ที่มทบ 11 จากหลากหลายจังหวัดไม่ว่ากรุงเทพมหานคร จังหวัดสตูลจังหวัดตรัง จังหวัดอ่างทองหนองคาย มหาสารคามสกลนคร ผมเองนั้นเนี่ยนะครับดูในเว็บไซต์ของประชาไทย ที่ได้ดูเอกสารบันทึกการจับกุมเนี่ยนะครับ ซึ่งมีการระบุผู้ต้องหาทั้ง15คน ความจริงก็คือ17เป็นตำรวจอีก2คนนั้น มาที่หัวข้อครับที่ผมจะต้องสื่อสารไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งพลตำรวจเอกจักรทิพย์พลตำรวจเอกศรีวรา มาถึงเนี่ยนะครับ ในหัวข้อพฤติการแห่งคดีในบันทึกการจับกุม ที่มีการเผยแพร่กันไปทั่วแล้วเนี่ยนะครับ ว่าเจ้าพนักงาน ตำรวจผู้จับกุม ได้แสดงหมายจับดังกล่าว และตำหนิรูปพรรณผู้ต้องหาทั้งหมด ให้ผู้ต้องหาทั้งหมดดูและตรวจ สอบตัวบุคคลว่าเป็นผู้ต้องหาดังกล่าวเป็นความจริง ผู้ต้องหาทั้งหมดยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลทหารกรุงเทพเป็นความจริง เอาเรื่องแรกก่อน ไอ้วิธีการให้ทหารไปเอาตัวเนี่ย แล้วก็เก็บไว้ในค่ายทหารมทบ 11แล้วไปขออนุมัติหมายจับจากศาลทหารตามหลังนั้นเนี่ย มันเป็นวิธีที่ซ้ำซาก คือหมายความว่าเอาตัวมา7 วันก่อน แล้วไปตามหาข้อหากันทีหลัง แล้วก็ยัดข้อหาให้ง่าย เรื่องการชุมนุม5คนตามคำสั่งคสช.และข้อหาอ้างยี่ ในบันทึกการจับกุมเนี่ยนะครับ ที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงนั้นมีเนื้อหาอย่างนี้ครับ พฤติการแห่งคดี เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจฝ่ายข่าวกรอง ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สืบทราบว่ามีกลุ่มแกนนำคนเสื้อแดง หรือกลุ่มนปช.ได้ร่วมกันชุมนุมทางการเมือง เพื่อจัดตั้งพรรคที่เรียกกันเองว่า พรรคแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตย โดยมีวัตถุประสงค์ร่วมมือกับมวลชนในพื้นที่ต่างๆที่มีแนวคิด ทางการเมืองต่อต้านรัฐบาล เจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย จึงอาศัย อำนาจของหัวหน้าคสช.เนี่ยนะครับ ที่ 3/2558 ลงวันที่ 1 เมษายน 2558 ทำการควบคุมกลุ่มบุคคลที่เชื่อว่า ทำความผิด ปรากฏรายชื่อผู้ต้องหา และกับพวกอีก2คนรวมทั้งหมด17คน แล้วก็อธิบายเนี่ยนะครับ ว่าได้นำบุคคลดังกล่าวมาซักถามปากคำที่หน่วยมทบ 11 ปรากฏว่า กลุ่มคนดังกล่าว ได้ร่วมกันชุมนุมต่อต้านรัฐบาล และเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อจัดตั้ง แนวร่วมประชาธิปไตย แนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยเป็นความจริง พิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติการการกระทำของดาบตำรวจศิริวัฒน์หรือนายศิริวัฒน์มโนรัตน์กับพวกดังกล่าวเป็นความผิด ร่วมกันเป็นอั้งยี่ และร่วมกันมั่ว และชุมนุมทางการเมืองณที่ใดๆที่มีจำนวนตั้งแต่5คน ขึ้นไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากหัวหน้าคสช.เจ้าหน้าที่ทหารจึงได้ร้องทุกข์ กล่าวโทษผู้ต้องหาทั้งหมดดำเนินคดี เอาหัวข้อแรกก่อน เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจฝ่ายข่าวกรอง คณะรักษาความสงบแห่งชาติสืบทราบว่า กลุ่มแกนนำคนเสื้อแดงหรือกลุ่มนปช.ได้ร่วมกันชุมนุมทางการเมืองเพื่อจัดตั้งพรรคที่เรียกกันเองว่า พรรคแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตย โดยมีวัตถุประสงค์ร่วมมือกับมวลชนในพื้นที่ต่างๆที่มีแนวความคิดทางการเมืองต่อต้านรัฐบาล อันนี้แหละครับ เวลาที่สัมภาษณ์ ก็บอกว่ากลุ่มดังกล่าว บางคนเคยเป็นนปช.มา แล้วต่อมาก็ไม่เห็นด้วยไม่พอใจจึงแยกตัว ไปตั้งนปป.แต่เวลาการบรรยายการบันทึกการจับกุมนี้เนี่ยนะครับ ก็มาบอกว่า กลุ่มแกนนำคนเสื้อแดงหรือกลุ่มนปช.ได้ร่วมกันชุมนุมทางการเมืองเพื่อจัดตั้งพรรคที่เรียกกันเองว่าพรรคแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตย หมายความว่ายังไง หมายความว่าพวกผมนั้นที่เป็นแกนนำเนี่ย ผมในฐานะประธานนปช.พูดหลักการชัดเจนก่อนว่าการเป็นคนเสื้อแดงนั้น อยู่ที่พฤติการ ว่าไม่เห็นด้วยกับเผด็จการ ไม่รับใช้เผด็จการ ยึดมั่นประชาธิปไตย คุณก็เป็นคนเสื้อแดงได้แล้ว หรือคนจะเป็นประชาชนผู้รักชาติบ้านเมือง ที่เป็นผู้รักประชาธิปไตยได้แล้ว และความสิ้นสุดของการเป็นนปช.หรือคนเสื้อแดงก็ตาม คือการไปยืนหยัดเป็นขี้ข้าเผด็จการ รับใช้เผด็จการทรราช นั่นก็คือสิ้นสภาพโดยปริยาย เท่ากับเป็นการทรยศประชาชนนี่เป็นหลักการที่ชัดเจน แต่การบอกว่า กลุ่มแกนนำคนเสื้อแดงหรือกลุ่มนปช.ได้ร่วมกันชุมนุมทางการเมืองเพื่อจัดตั้ง พรรคที่เรียกกันเองว่าพรรคแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตย บ้าหรือเปล่า คุณตั้งข้อกล่าวหาคนเฮงซวยแบบนี้ได้ยังไงฮะ ทั้งทหารและตำรวจ เจ้าหน้าที่เฉพาะกิจฝ่ายข่าวกรอง ชื่ออะไร และคุณไปพบว่าแกนนำคนเสื้อแดงนปช.ประชุมเพื่อตั้งพรรคที่ว่านี้ พรรคแนวร่วมปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยนั้นผมก็เพิ่งเคยได้ยิน วันที่คุณไปขออนุมัติหมายจับไป ตอนแรกก็ประโคมโหมข่าว เพื่อชี้ว่าโยงใยเกี่ยวกับระเบิดใน7จังหวัดภาคใต้ ต่อมาเนี่ยครับยังไงมันก็ไม่ถึง และตอนนี้ทิศทางก็ไปยัง ทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ BRN ไปแล้ว แต่ว่าเมื่อคุณเอาตัวเขามาเนี่ย ตั้งข้อกล่าวหาว่า มาตั้งพรรค ที่เรียกกันเองว่าพรรคแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตย ผมไม่รู้ว่าคณะนี้เขาจะตั้งพรรคหรือไม่อย่างไรนะแต่ผมไม่เคยได้ยิน และถ้าเขาจะตั้งพรรค แล้วมันไปหนักหัวอะไรใคร สมมุติว่าเขาจะตั้ง ก็นายไพบูลย์นิติตะวัน ยังตั้งพรรคประชาชนปฏิรูปได้ ท่านก็รัฐประหารเข้ามาได้ ปฏิรูปกับคำว่าปฏิวัตินั้น พวกท่านเนี่ยเป็นพวกรัฐประหาร ปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปก็เปลี่ยนแปลงต่างระดับกันเท่านั้นเอง และผมเองก็ไม่เคยได้ยินชื่อพรรคนี้มาก่อน และผมก็ไม่ได้ยินว่า มีการขัดแย้งและออกไปตั้งพรรคนี้ เพราะผมไม่เคยได้ยินว่าใครขัดแย้งกับผม หรือขัดแย้งกับนปช.แล้วแยกออกตัวไปตั้งพรรคไม่ใช่ว่าใครเห็นต่างไม่ได้พวกผมที่เห็นต่างกันได้ ไม่ใช่พวกท่าน เห็นต่างก็ทำการจับกุมคุมขังตั้งข้อกล่าวหาเนี่ย แต่ว่านี่นะครับเวลาพูดสัมภาษณ์ก็อีกอย่าง ว่านี่นะครับ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง เพราะเนี่ยนะครับไม่พอใจจึงแยกตัวออกไป เคยอยู่ นี่คือการอธิบายเวลาสัมภาษณ์กับสื่อสารมวลชน แต่พอไปเขียนพฤติการแห่งคดีเนี่ยนะครับ จากหน่วยงานข่าวกรอง ของคสช.เนี่ย บอกว่านี่นะครับกลุ่มแกนนำคนเสื้อแดงหรือกลุ่มนปช.ได้ร่วมกันชุมนุมทางการเมืองเพื่อจัดตั้งพรรคที่เรียกกันเองว่าพรรคแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตย มีพรรคที่เรียกกันเองได้เหรอประเทศไทยเนี่ย พรรคการเมืองก็คือพรรคการเมือง ใครจะตั้งพรรคอะไรก็ตั้งได้นะครับ70 กว่าพรรค แต่ในทางปฏิบัติแล้วในทางความเป็นจริงแล้ว ไม่มีแกนนำคนเสื้อแดงแกนนำนปช.ที่นั่งเนี่ยนะครับสลอนกันอยู่เวลาแถลงข่าวนะ ใครล่ะครับไปชุมนุมทางการเมือง แล้วก็ประกาศจะตั้งพรรคการเมืองที่เรียกกันเองว่า พรรคแนวร่วมปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตย ปัญญาอ่อนที่สุด เนี่ย จะบ้าไปถึงไหน คือมันเป็นตอแหลแลนจริงๆเอาคนบ้ามาเนี่ยนะครับดำเนินการเรื่องแบบนี้กันได้ยังไง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็อธิบายเป็นตุเป็นตะเอาคนแก่คนเฒ่ากันมาเนี่ย แล้วท่านก็คิดว่านี่นะครับคือความสำเร็จอะไรของท่านแล้วอ่ะ เพราะนี่นะครับ ถามว่าถ้าเขาชุมนุมทางการเมืองเนี่ย เอาละนะครับท่านเขียนอย่างนี้เวลาท่านอธิบายก็อีกเรื่องหนึ่ง ว่ามีเมื่อสื่อมวลชนเขาถามว่าเอาแล้วชุมนุมกันเมื่อไหร่ชุมนุมประชุมกันเมื่อไหร่ ปลายเดือนธันวา58ไอ้นี่สิงหาเดือน8เนี่ยนะครับเดือน8เดือน9นี่นะครับถ้าเรียกภาษาไทยเนี่ย ผ่านมา8เดือน อารมณ์ช้าถึงขนาดนี้ว่าชุมนุมทางการเมืองเกิน5คน แล้วเมื่อยัดข้อหาอะไรไม่ได้เนี่ย เมื่อก่อนก็มีกฎหมายภัยสังคม อะไรก็ไม่รู้ครับยัดภัยสังคมก่อน หรือพรบเนี่ยนะครับว่าด้วยคอมมิวนิสต์ นี่ก็ยัดก่อนกฎหมาย2ฉบับเลิกแล้ว แต่ว่าเรื่องอังยี่เนี่ยนะครับนึกอะไรไม่ออกก็ยัดใส่อังยี่ไว้ก่อน ดูหน้าแต่ละคนเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ที่กองปราบนี่ ผมเองบางคนนี่นะครับ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนในชีวิต บางคนก็เห็นหน้านี้นะครับภาพในสื่อสารมวลชน แต่ผมบอกเลยว่า ไอ้การตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับในลักษณะเช่นนี้นั้น มันเป็นพฤติการของตอแหลแลนจริงๆโกหกพกลมปลิ้นปล้อนสับปรับหลอกลวง อยู่ตอนนี้ แล้วก็ตัวยัดข้อกล่าวหาไว้ก่อน ได้ปฏิบัติการทางการข่าวเสร็จนี่นะครับ แล้วเขาต่อต้านท่านที่ไหน มีใคร ในบ้านเมืองนี้เอา เคยได้ยินว่าพวก15คนบวก2เนี่ย ไปต่อต้านพวกท่านที่ไหนบ้าง ที่ว่าประชุมต่อต้านทั้งพรรคการเมืองที่เรียกกันเอง บอกว่าประชุมแกนนำนปช.ผมไม่ใช่คนบ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จึงชี้ได้ชัดเลยว่าเป็นการโกหกพกลม และเป็นการหาเรื่อง ไม่ได้วันนี้ก็จะถอยหลังไปวันโน้น เพราะอะไรครับ ถ้ามันมีพฤติการเนี่ยนะครับว่ากลุ่ม 15+2 เนี่ย ไปต่อต้านรัฐบาลที่ไหน ลองดูสิครับเดือนธันวาคมปี58เคยมีข่าวไหม มีพฤติการอย่างที่ว่าไหม และพรรคดังกล่าวนี้นะครับ ได้มีการเปิดตัวมีการแถลงมีใครได้ยินก่อนหน้านี้ไหม ว่าพรรคแนวร่วมปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยอะไรเนี่ย สมมุติว่าเขาจะมีแนวความคิดจะตั้งก็ไม่มีแนวความผิดอะไรแต่ผมไม่เคยได้ยิน และไม่เคยเห็นมาก่อนว่ากลุ่มเหล่านี้ครับเขาต่อต้านรัฐบาล อุปทานหรือเปล่า หรือว่านึกอะไรไม่ออกก็ยัดอังยี่ไว้ก่อน เอา5 คนไว้ก่อนของตาย ท่านต้องการปกครองกับประเทศแบบนี้ อยากจะอยู่20 ปีโดยพฤติการแบบนี้ เพราะฉะนั้นครับ ผมเองก็เห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้มันชักจะมากไป และก็มาลุกล้ำก้ำเกินพวกผมอะ บอกมาตรงๆดีกว่า ทำไมเวลาแถลงพูดอย่างอะ แล้วในเวลาสำนวนพูดอีกอย่างอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เวลาแถลงก็บอกพวกนี้แยกตัวออกไป จากนปช.ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครจะแยกใครเนี่ยนะครับไปตั้งอะไรตรงไหนเนี่ย ด้วยความสัตย์จริงผมนั่งเป็นประธานเลยนะครับผมยังไม่รู้เลย และไม่เคยได้ยินชื่อพรรคการเมืองที่เรียกกันเองนี่มาก่อน และเสร็จแล้วเนี่ยครับเดือนธันวาคมมีการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลโดยคนกลุ่มนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน แหลที่สุดผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อขึ้นศาลทหารแน่นอนที่สุดก็ฝากขังตามฟอร์ม แบบไผ่ดาวดินเนี่ยนะครับปล่อยคดีหนึ่งอายัดอีกคดีหนึ่ง แต่เขาก็ใช้ความเป็นอารยะขัดขืนเนี่ยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาเห็นแล้วว่าเขาได้รับความอายุติธรรม เป็นยุติธรรมอำมหิต เพราะฉะนั้นครับ มีประชาชนจำนวนมาก เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้ต่อสู้แบบไผ่ดาวดิน หรือแม้แต่กระทั่งผู้ต้องหาเมื่อวานนี้นะครับที่กองปราบทั้ง15คนเนี่ย ทนายความก็ใช้เนี่ยนะครับพวกสภาทนายความ ซึ่งผู้ต้องหาไม่มีใครอยากจะได้สักคนนะครับในกรณีเวลาไปที่กองปราบนะ เสร็จอัพมาเรียบร้อยบอกมีทนายแล้ว ทนายนั้นเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เขาจะเลือกเอง ไม่ใช่ว่าตำรวจเลือกให้ เวลาตำรวจขึ้นศาลเนี่ย ผมถามก่อน ว่าตำรวจเลือกทนายความเองไหม ทหารเลือกทนายความเองไหม คุณก็ยัดเยียดแม้กระทั่งทนายความเอา แล้วก็มานั่งแถลงข่าวหน้าสล็อตแพทย์ว่ายังไงแพทย์ว่ายังไง ถามนี่ครับเรื่องพฤติการคดีนี่ครับตอบไม่ได้สักเรื่อง ชุมนุมอย่างไรเนื้อหาอย่างไรต่อต้านแบบไหนตอบได้ไหมเมื่อวาน แต่เวลาไปเขียนไปลายลักษณ์อักษรนั้น หมิ่นประมาทพวกผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าผมปากอย่างใจอย่างนี่นะครับไปรู้เห็นเป็นใจอะไรนี่นะครับป่านนี้เนี่ยนะครับพวกท่านถลกหนังแดงเถือกแล้ว แต่เพราะพวกเราเนี่ยครับเคลื่อนไหวอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ต่อหน้ามาพลับลับหลังตะโกเป็นคนสับกลับ ป่านนี้เนี่ยนะครับยืนอยู่ไม่ได้ ความจริงตั้งใจจะเลี้ยวไง ลืมแก้ เพราะตอนแรกพอระเบิดเนี่ยนะครับ7 จังหวัดยัดก่อนเลย พวกผมตั้งศูนย์ปราบโกงยังถูกจับเลย อย่าคิดไปทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ สิ่งที่พวกท่านกระทำกันนั้นเป็นการใส่ร้ายนปช. เป็นการยัดเยียด ข้อหาเนี่ยนะครับร้ายแรงแก่ประชาชน เป็นการกระทำเนี่ยนะครับที่ไม่เหมาะสมกับผู้ปกครองที่ดี ในรัฐที่ดี ยิ่งเนี่ยนะครับบอกว่า กำลังเล็งหาหลักฐานโยงกลุ่มประชาธิปไตยใหม่เตรียมใช้ความรุนแรงเลอะเทอะ หน้าละอย่างไงเจ้าโรมเนี่ยครับจะใช้ความรุนแรง เขาเป็นคนถูกใช้ความรุนแรง แบบไอ้ไผ่ดาวดินอ่ะ เขาเป็นคนถูกกระทำ ถูกใช้ความรุนแรง คนที่ใช้ความรุนแรงคือพวกทหารครับ คือพวกตำรวจ ที่ไปดำเนินการจับกุมคุมขังเขาโดยไม่ชอบเนี่ย แล้วก็ต่อสู้อะไรไม่ได้เพราะกติกากฎคือฆ่าฆ่าคือกฎ เนี่ยโลกแห่งความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ และเสร็จแล้วเวลาสัมภาษณ์พูดอีกอย่างเนื้อหาพฤติการแห่งคดีมาหมิ่นประมาท ผมและคณะได้ยังไง มาหมิ่นประมาทนปช.ใส่ร้ายความเนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับเวลาสตช.มีปัญหาผมยังปกป้องเลย แต่นึกไม่ถึงว่าทั้งเจ้าหน้าที่ทหารสำนักข่าวกรองของคสช.เนี่ย จะทำงานได้ห่วยแตกขนาดนี้ มีหน้าเลยครับ หน้านี้ฤดูฝนเมฆเยอะ ได้ยกกันทั่วหน้า และมันมีเนื้อหาอะไรบ้างเนี่ย มันเหมือนกับกรณีขอนแก่นโมเดลหรือกรณีอื่นๆที่พล็อตเรื่องสร้างเรื่อง แต่งนิยาย ชนิดที่ว่าละครช่อง3ช่อง7อายก็แล้วกันนะ เก่งนักนะครับในการเขียนเรื่อง นะครับเขียนเรื่องพล็อตเรื่องสร้างความอันเป็นเท็จเนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับเห็นพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ว่าแม่ค้า พริกแกงเนี่ยนะครับกลายเป็นผู้ต้องหาต่อต้านรัฐบาล เป็นแม่ค้าขายพริกแกงเนี่ยนะครับ กลายเป็นอาชญากรของชาติเป็นอั้งยี่ มั่วสุมชุมนุมกันต่อต้านรัฐบาล ตั้งพรรคที่เรียกกันเองว่ามีที่ไหนพรรคเรียกกันเอง พรรคก็คือพรรคนี่ พรรคที่เรียกกันเอง มันไม่ใช่คสช.คสช.นี่เรียกกันเองได้เพราะว่าเอาปืนก็มายึดอำนาจ แต่พรรคที่ต้องไปจดทะเบียนกับกกต.พรรคที่เรียกกันเองเวลานี้พรรคประชาชนปฏิรูป ไอ้นั่นแหละครับพรรคที่เรียกกันเองว่า ไอ้นี่ไม่เคยได้ยิน ผมเองเนี่ยนะครับ เห็นแม่ค้าพริกแกงต้องตกเป็น แต่ละคนนะครับดูอายุอานาม70กว่าปางตายกันทั้งนั้น เหมือนจ่าทินไปยึดค่ายทหารติลสูรานนท์ขอนแก่นยึดโรงพัก ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆแป๊ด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  ทหารถามมา บอกจะมายึดค่ายทหาร ตำรวจถามจะมายึดโรงพักเชื่อ เมื่อเชื่อประเทศนี้เนี่ยครับสิ้นชาตินะ คือมันประสาทขาดสติปัญญาอ่อนด้วยเอา ใครมันจะรับไหวตั้งข้อหากันแบบนี้แล้วก็เอาตัวไปขังไว้ก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ต้องเนี่ยครับใครจะต้องโดนแบบนี้กันบ้าง ผมก็ไม่รู้จะอยู่รอดกันอีกกี่วันนะแต่ผมทนไม่ได้กันแล้วกับพฤติกรรมแบบนี้ พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคสช.เนี่ย ท่านปล่อยปละละเลยให้ประเทศเป็นแบบนี้ได้ยังไง เวลาท่านเนี่ยนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์ท่านก็โวย ทำไมสื่อไม่ช่วยทำไมคนไทยไม่ช่วยกัน เอ้าและไอ้ระบอบการปกครองแบบนี้นะครับ ตั้งข้อหายัดเยียดความผิดกันแบบนี้กล่าวหาล่วงหน้ากันแบบนี้ ทั้งที่จริงเดิมเนี่ยมีหลักเป็นมีบางเวลา แบบว่าอย่าโทษใครกันไปกันมาให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการอย่าไปกดดันหลักดีอยู่แล้วแต่พอการกระทำ ในระดับล่างลงมานั้นคนละเรื่องกับพลเอกประยุทธ์เลย มันกลายเป็นละครสลับฉากกันได้ยังไง ผมเองเนี่ยนะครับขออนุญาตอ่านจดหมายเนี่ยนะครับของ มีนาแสงสีแม่ค้าพริกแกง ซึ่งเวลานี้เป็นผู้ต้องหาอ้างยี่ซ่องโจรและฝ่าฝืนคำสั่งคสช.เขียนจดหมายถึงลูกสาวว่าที่ผ่านมามะ ไม่ค่อยแสดงความรักต่อนาดา ไม่ค่อยฟังนาดาพูดไม่ค่อยมีเวลาให้นาดา แต่มะรักลูกมากมากถึง มากที่สุดที่มะ คอยโทรหาหลังเลิกเรียน ไม่อยากให้นาดาแวะไปไหน ก็เพราะมะเป็นห่วงถ้าลูกมะหายไปมะอยู่ไม่ได้ ตั้งใจเรียนนะเชื่อฟังโต๊ะแซลูวะ ต่อไปนี้ลูกคงต้องดูแลนาดาแทนมะที่ผ่านมา12 ปี นาดาเป็นลูกที่น่ารักเชื่อฟังรับผิดชอบเก่งแถมสวยด้วยแต่มะ อาจจะไม่ได้พูดออกมาแต่มะก็ภูมิใจในตัวนาดา มาตลอด รักลูกที่ชูดเนี่ยนะครับเป็นภาษาแม่พูดกับลูก อยากให้นาดาภูมิใจในตัวเองมั่นใจในตัวเองสตรองสตรอง เราไม่ได้จากกันไปไหน แค่เราอยู่กันคนละบ้าน นาดาทำหน้าที่ของนาดามะทำหน้าที่ของมะปล่อยให้มะไปหาประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะบลอ้อนให้เก่งขอตังป่าไว้เยอะๆนี่เป็นจดหมายเนี่ยนะครับที่แม่ เขียนมาอย่างลูก ผู้นำคสช.ก็มีลูกกันหมดนะครับ ที่ผมเนี่ยนะครับไม่อยากจะทบทวนฟื้นฝอยหาตะเข็บ ตอนพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจใหม่ๆเนี่ยนะครับใครไปโพสต์เพื่อจะเล่นงานลูกสาวท่าน สองคน ผมยังออกมาประณาม ผมรับไม่ได้ เพราะความรู้สึกเนี่ยนะครับ ระหว่างแม่กับลูกพ่อกับลูกนั้น มันเป็นความรู้สึกที่มันยิ่งใหญ่ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ การปกครองประเทศเนี่ยนะครับโดยไม่ได้ยึดหลักความจริง การปฏิบัติการ I.O. เนี่ยนะครับพูดอย่างทำอย่าง และก็คิดนี่นะครับว่านี่เราสามารถปกครองประเทศต่อไปกันได้ ผมทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า ท่านก็ชนะประชามติไปแล้ว ท่านก็รู้ว่าท่านชนะมาได้เพราะอะไร ท่านควรจะภาคภูมิใจหรือเปล่า นะครับเหมือนกรรมการมวยของไอบ้า ในกีฬามวยโอลิมปิกนะครับคนด่ากันทั้งโลกอยู่แล้ว แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้น มีใครคิดจะไปแย่งอำนาจอะไรกับท่านหรือเปล่า ที่ท่านเนี่ยนะครับพูดทีละตอนทีละตอน เรื่องจะเข้ามาเป็นนายกคนนอก ความจริงเนี่ยนะครับคนฟังภาษาการเมืองก็รู้ว่าอยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยครับที่ทำมาทั้งหมดยังไงก็สืบทอดอำนาจ ซื้อหวยไม่ผิดหรอกครับ เพียงแต่ว่าวันนั้นอีกเวลาปีครึ่งเนี่ย ไม่มีใครบอกได้เลยว่า สถานการณ์ทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศไทย จะอยู่กันอย่างไร แต่ในระหว่างเนี่ยครับเราอยู่กันไป แบบอยู่ไปวันๆกันอยู่เนี่ย มันควรจะมีอะไรที่เหลือซึ่งความยุติธรรมกันไว้บ้าง การจับกุมคนเห็นต่างเรื่องประชามติทั้งที่ชนะอยู่แล้วก็ยังไม่หยุด ต้องการเอาชนะต้องการ สร้างความหวาดกลัวต้องการจะไปข่มคนเห็นต่างว่าถ้าไม่ยอม จะต้องเจออะไร และท่านคิดว่าเนี่ยนะครับการใช้อำนาจแบบนี้ มันจะประสบผลสำเร็จซึ่งความจริงแล้วนั้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะสำเร็จในเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ไม่ใช่ทุกเวลา คนไทยเนี่ยนะครับถ้าอะไรเขาเห็นว่ามันมากเกินไป เขาจะไม่ทน เพราะฉะนั้นครับ ผมเรียนไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ผู้ใต้บังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์ ว่าเวลาสัมภาษณ์ เวลาตั้งข้อกล่าวหาที่เป็นลายลักษณ์อักษรมันขัดกัน มันกล่าวหาใส่ร้ายพวกกระผม เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันว่า ผมไม่ยอมให้ตอแหลแลนด์แห่งนี้ มากระทำย่ำยีในสิ่งที่พวกผมไม่ได้กระทำและมีหนำซ้ำ ผมเองก็เห็นว่าการตั้งข้อกล่าวหาที่เกินจริงกับผู้ต้องหาทั้งหมด17 คนนั้น เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ เป็นการยัดเยียดนะครับ สร้างความชิงชังให้เกิดขึ้นในระยะยาว ความเกลียดชังในระยะยาวเพราะคนมันจะเจ็บปวด ว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิดนะ ความคับแค้นในหัวใจนี่นะครับ ญาติพี่น้องของเพื่อนผู้รักความยุติธรรมทั้งหลาย ท่านลองไปดูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ กระทำต่อผู้บริสุทธิ์1คนนะ รัฐไทยเสียแนวร่วมไปจำนวนเท่าไหร่ และพฤติการนี้เนี่ยนะครับไม่เคยนำมาใช้มาเป็นบทเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับยอมรับความเป็นจริงเสีย ระเบิด7จังหวัดเนี่ย วันนี้ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับที่ถูกออกหมายจับก็อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านก็รู้นี่ ว่าถ้า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาขยายเขาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นแล้วว่า เขาจะขยายมา7จังหวัดก็ได้ หรือกี่จังหวัดก็ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เนี่ยนะครับ แนวทางที่ท่านเคยวางเจรจากันเนี่ย ที่มอบหมายนายทหารใหญ่เนี่ย ใช้งบประมาณแผ่นดินมากมายลงไปเจรจาเนี่ย แล้วใครล้มการเจรจาเนี่ย ท้ายที่สุดก็นำพาสู่เหตุการณ์นะ ทำไมไม่ได้วิเคราะห์พิเคราะห์ นะครับในสิ่งที่ตัวเองอยู่กันมา12 ปีหลังจากการปล้นปืนตั้งแต่ปี 2547 มาใช้งบประมาณกว่า 300,000 ล้านแล้ว งบประมาณทุกอย่างเนี่ยนะครับทุ่มเทไปที่นั่น เสียงปืนไม่เคยสงบระเบิดไม่เคยสงบความตายไม่เคยมีที่สิ้นสุด แล้วท้ายที่สุดลุกลามมาที่7จังหวัด แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ในบ้านเมืองของเราก็ยัง มาสร้างเงื่อนไขใหม่ขึ้นมา มายัดเยียดความผิดบรรยากาศเหมือนกับเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 19 พฤติการนี้ท่านลองไปทบทวนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนี่แหละครับคือการสร้างเงื่อนไข เพราะฉะนั้นครับ ปัญหาของประเทศ ถ้าพวกท่านไม่สร้างเงื่อนไขลดเงื่อนไข ความสงบก็จะเกิดขึ้น แต่เพียงว่าเห็นแก่ตัว เกิดความสูญเสียมาแล้วก็ค้ากำไรเกินควร เป็นเรื่องของโจรปล้นโจรกันต่อ นะครับได้เอาเหตุการณ์นี้ได้ทำลายบุคคลอื่น ผมเองก็เห็นว่า สิ่งที่ท่านทำมันไม่ถูกต้อง และไม่ควรที่จะกระทำ แต่ว่าถ้าท่านคิดเนี่ยนะครับว่าต้องการจะอยู่ในอำนาจต่อและมั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ถูกต้องทำไปเยอะๆเถอะครับ และท่านจะได้รู้ว่าวันนั้นนรกมีจริง ในใจท่านเนี่ยนะครับก็ไม่มีความสุขแล้วแหละ อย่าว่าในกายเลยท่านลองดูหน้าตาท่านในกระจกท่านมีความสุขไหมนั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งหมดท่านน่าจะรู้ดีกว่าผม ว่าท่านกำลังจะต่อสู้กับอะไร ซึ่งไม่ใช่พวกผม พวกผมเป็นพวกนี้นะครับที่ท่านเมื่อเวลาที่พวกท่านไม่กล้าไปวิพากษ์วิจารณ์คู่ต่อสู้ของท่าน ซึ่งเขาทัดเทียมกับท่าน เขามีฤทธิ์เหมือนกับท่าน เขาสู้กับท่านได้ ในสงครามที่มีอาวุธซึ่งไม่ใช่พวกผม พวกผมเนี่ยนะครับเป็นสงครามทางความคิดทางความเชื่อเรื่องประชาธิปไตย ท่านเองก็เห็นว่าการมีเรื่องกับพวกผมมันปลอดภัย นะครับพกปืนเนี่ยนะครับแล้วก็มาเตะคนมือเปล่ามันง่าย แต่ว่าถ้าไปเตะคนถือปืนเนี่ยนะครับเขาก็ซัดเอาให้ ท่านก็รู้เนี่ยครับว่าท่านรบกับใคร เพียงแต่ว่าการเบี่ยงเบนกระแสสร้างความอยุติธรรมเพิ่มขึ้นเนี่ย ประเทศมันไปไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าแนวทางนี้ท่านยังจะต้องเดินต่อไป ท่านเชื่อผมอะ ท่านพังเร็วกว่าที่คิดพบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ